สวัสดีครับ วิธีสมัคร Tron Wallet นะครับ หลังจากที่เข้ามาสู่หน้าแรกแล้วนะครับ ก็ให้มาแตะตรงเปิดตรงนี้นะครับ แตะเปิดแล้วก็แตะที่แถบข้างล่างได้เลยนะครับ แล้วก็แตะสร้างกระเป๋าครับ แล้วก็ใส่รหัส 6 ตัวนะครับผม สองรอบเหมือนกันนะครับ เหมือนกันทั้ง 2 รอบนะครับ แล้วก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ จากนั้นก็ให้มานะครับคัดลอกวลี 12 คำไว้นะครับ เพื่อที่จะนะครับเก็บไว้ดีๆนะครับวลี 12 คำนี้เผื่อเวลานะครับเข้าสู่ระบบรอบต่อไป ในหลังจากที่เราลบแอปทิ้งไปได้ดาวน์โหลดแอปมาใหม่อย่างนี้ครับเราจำเป็นต้องใช้วลี 12 คำนี้ในการเข้าสู่ระบบนะครับ หลังจากนั้นนะครับหน้าถัดไปนะครับเราก็จะมาเลือกนะครับวลีทั้ง 12 คำนี้ให้ตรงนะครับตรงตาม 12 คำนี้เรียงตามนี้นะครับ ตามหน้าต่อไปนะครับ จากนั้นเราจำเป็นต้องแคปหน้าจอไว้นะครับ แล้วก็นะครับแตะที่ตรงแถบนี้นะครับ ก็จะมาหน้านี้ ทีนี้นะครับ ตรง ภาพเมื่อกี้นะครับที่แคปหน้าจอไว้นะครับ ผมก็จะเข้ามาส่งไว้ใน line นี้นะครับ แล้วก็วลี 12 คำที่คัดลอกไว้ ผมก็จะมาวางไว้ในนี้นะครับ หรือว่าจะมาวางไว้ในเอกสารก็ได้นะครับ ในโน้ตก็ได้แล้วแต่ท่านถนัดนะครับ อย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็จะมาเปิดนะครับภาพขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะนะครับเรียงตามนี้ในหน้าต่อไปเมื่อกี้นะครับ T นะครับ TH แล้วก็ TT นะครับผมนะครับ ก็มาแตะได้เลยนะครับ TH นะครับ TH นะครับ TH แล้วก็ TT อยู่ไหนนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็แตะสลับหน้าจอสลับหน้าจอยังไงนะครับ ก็คือแตะตรงนี้นะครับ จะเป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับ ก็แตะได้เลยนะครับ TT แล้วก็ PT นะครับ PTIT นะครับ PT นะ PT แล้วก็ PT และอะไรอีกเมื่อกี้ นะครับ PT แล้วก็ IT นะครับ IT PE IT PE I IT นะครับ แล้วก็ PE ตรงนี้นะครับ IT PE แล้วก็ 6 ก็คือ S D I E นะครับ นี่ นะครับ S D I E I E แล้วก็ มาที่ I E T H นะครับ I E T H I E T T H ตรงนี้นะครับ T H แล้วก็ H Y R N H Y R N นะครับอย่างนี้ จากนั้นก็ให้มาแตะที่ตรงแท็บนี้นะครับ ถ้าเราแตะผิดนะครับ เราก็สามารถมาแตะนะครับ แตะแต่ละตัวนะครับ ย้อนมาเรียงใหม่ได้นะครับ จากนั้นเราก็ให้มาแตะที่ตรงแท็บล่างนี้นะครับ จากนั้นก็แตะที่ตรงแท็บนี้ได้เลยครับ แล้วก็เข้ามาสู่กระเป๋าแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ให้คัดลอกกระเป๋านะครับ โดยที่แตะลิงก์นี้นะครับ เป็นลิงก์ที่เอาไว้ รับเหรียญนะครับ เวลาเราจะโอนเหรียญมาก็ใช้กระเป๋านี้นะครับ เอามาส่งไว้นะครับใน LINE นะครับ ผมนี่ครับ วางนะครับ หรือจะไว้ในเอกสารเราก็ได้นะครับ แล้วแต่ที่ถนัดนะครับ อย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับ จะเพิ่มเล็กๆน้อยๆนะครับ คือขั้นตอนการตั้งค่านะครับ ขั้นตอนการตั้งค่าก็คือให้มาแตะที่ตรงแถบตรงนี้นะครับ ข้างล่างขวามือสุดนะครับ ตรงนี้เราสามารถใช้ลายนิ้วมือได้นะครับ แตะเปิดนะครับ แล้วก็ใส่รหัส เมื่อกี้นะครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็ มันจะมีให้ใส่ลายนิ้วมือพอดีผมเอานิ้วมือแตะไปที่ตรงลายนิ้วมือแล้วมันก็เลยอนุมัติ จากนั้นนะครับก็มาดูนะครับเราเลือกภาษานะครับตรงนี้นะครับ แตะนะครับ แล้วก็เลือกภาษาไทยได้นะครับ นะครับ ตรงนี้ภาษาไทยนะครับ ก็แตะตกลง หลังจากนั้นแอปมันก็จะเด้งมาให้เราเข้าใหม่นะครับ เพื่อรีเซ็ตนะครับ แล้วก็สามารถ ใช้ลายนิ้วมือโดยไม่ต้อง กดรหัสนะครับ ใช้ลายนิ้วมือก็เข้ามาได้เลย โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ